ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมา comeback FreeFire แล้วนะทุกคนนี่นะกลับมาเล่น FreeFire แล้วนะครับแล้วก็เอ่อการที่ผมกลับมาเล่น FreeFire เนี่ยผมก็ต้องมาทำคลิปอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยมีแจกนะครับผมผมจะแจกเอ่อสามร้อยเพชรนะครับผมสองรางวัลแล้วก็เอ่อรางวัลที่หนึ่ง เออไม่ใช่หวยนะไม่ใช่หวยนะเออผมจะแจก หนึ่งพัน เพชรนะครับหนึ่งคนแล้วก็แจกเอ่อสามสามร้อยเพชรสองคนแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อสามใบนะครับทุกคนอ่าประมาณนี้นะ ก็เออเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับผมว่าผมจะแจกอะไรบ้างนะซึ่งกติกาก็ท้ายคลิปเลยนะครับทุกคนเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่ะก็การ comeback FreeFire ของผมเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีแจกอะไรนิดนึงแต่อาจจะแจกไม่เยอะนะครับผมไม่เยอะเท่ายูทูบเบอร์คนอื่นนะครับผมซึ่งกำลังงบผมมีแจกเท่านี้นะครับซึ่งถ้าผมแจกเยอะไปกว่านี้นะผมอาจจะต้องกินมาม่าทั้งเดือนนะครับทุกคนอ่ะนี่นะครับผมก็เออสามร้อยเพชรสองรางวัลนะครับผมแล้วก็เออ หนึ่งพันหกสิบเพชรนะครับผมหนึ่งรางวัลนะครับประมาณนี้อืม แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อสองใบนะครับที่ผมจะแจกแล้วก็เออผมจะมาประกาศผลหรือว่าเออบอกว่าคนไหนได้รางวัลเนี่ยในคลิป FreeFire อันต่อไปนะครับผมคลิป FreeFire คลิปต่อไปนั่นเองนะซึ่งเออ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปต่อไปจะลงเมื่อไหร่แต่ก็ไม่น่าจะเกิน สองสาม วันนะเพราะว่าเอ่อวันต่อไปเนี่ยผมมีแผนลงคลิปเอ่อ โค้ด อาร์ โอ วี แล้วก็ในส่วนของคลิปวันพันแมนแล้วนะทุกคนอ่ะประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็นะครับทุกคนใครที่เอ่อ จะไปสุ่มอะไรก็เขียนบอกผมนะก็คือกติกาก็คือเอ่อให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ชื่อนะครับผม ยู ไอ ดี นะครับผมชื่อเฟซไม่ต้องนะชื่อเฟซไม่เป็นไรอ่ะโอเคก็ผมจะไม่ทักเฟซไปนะผมจะสุ่มเติมในคอมเมนต์เอ่อใน YouTube นี่แหละนะครับทุกคนก็ใครที่อยากได้อะไรในตอนนี้ที่มันอยู่ในเกมนะอย่างเช่นเอ่อ skin ปืน skin ปืนอะไรล่ะ skin ปืนนะครับผม เอ็ม พี เอ่อ M เอ็ม สี่สิบ หรือเปล่านะที่มันเข้ามาใหม่เนี่ยที่มัน bug เอ่อ bug พิมพ์เขียวทุกคนเออนั่นแหละใครที่อยากได้อะไรนะครับผมก็ให้คอมเมนต์มาว่าเออจะเอาเพชรที่ผมแจกเนี่ยไปทำอะไรนะครับผมแล้วผมก็จะเอ่อสุ่มแล้วก็ถ้าคอมเมนต์นั้นมันโดนใจผมผมก็จะแจกเลยนะครับทุกคนแล้วผมจะทำคลิปแจกแยกมาอีกทีหนึ่งนะทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่ออีกสามสามใบนะครับผมสามใบสามใบบัตรเป็นชื่อสามใบแล้วก็เอ่อสามร้อยเพชรสองใบนะเออสามร้อยเพชรสองใบเลยเออ อัดคลิปตอนนี้ตีห้านะครับทุกคนอัดคลิปตอนตีห้ามันก็จะประมาณนี้แหละ อ่ะก็อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนั่นแหละทุกคนก็บัตรเป็นชื่อสามใบนะครับสามร้อยเพชรสองรางวัลแล้วก็ หนึ่งพัน เพชรหนึ่งรางวัลนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคาใจนะทุกคนเออผมไม่รู้ว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีเออ skin ปืนที่เป็นโค้ดขายหรือเปล่านะทุกคนถ้ามันมีขายหรือว่ามีเว็บอะไรที่มันขายโค้ด skin ปืนก็อยากให้ทุกคนนะครับผมเอ่อช่วย บอกผมด้วยนะ แล้วก็บอกเว็บด้วยนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะไปซื้อมาแจกทำคลิปนะครับผมเป็นโค้ด skin ปืน FreeFire อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง clan ผมนะครับผมเปิดรับคนนะ เปิดรับคนตลอดเลย เปิดรับตลอดตั้งแต่สร้าง clan มาเนี่ย อันนี้ clan เพิ่งสร้างใหม่นะ แต่ก็ไม่ยังไม่มีใครเข้านะ เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปว่าจะเอาคนเข้าแบบจริงจังนะครับ ก็จะเริ่มกลับมาเล่น FreeFire เนาะ ก็ใครที่อยากจะเข้า clan ผมก็ให้คอมเมนต์ชื่อ ยู ไอ ดี มานะครับผม อ่ะ คอมเมนต์ชื่อ ยู ไอ ดี มาแล้วก็บอกว่าอยากเข้า clan ใครที่อยากได้ของอยากได้เพชรก็เขียนตามนั้น แต่ว่าน่าจะไม่มีใครหรอก เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแจกเพชรนะครับ น่าจะคอมเมนต์ เอ่อ แจกเพชรกันซะเป็นส่วนใหญ่นะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สามร้อยเพชร สองรางวัล แล้วก็ หนึ่งพัน เพชร หนึ่งรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้การกลับมาก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนะทุกคน แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อ สามใบนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ใครที่ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เอ่อ พูดถึงกติกากันแบบชัดๆเลยนะทุกคน ก็กติกาสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับทุกคน ใครที่ทำครบสามอย่างนี้แล้ว ไลค์ แชร์ คอมเมนต์นะครับผม สามอย่างนะ ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ เหมือนพวกขายของเลยว่าตอนเนี้ย อ่ะ เนี่ยครับ สามอย่างนะทุกคน ก็ใครที่ทำครบแล้วก็คอมเมนต์ชื่อ ยู ไอ ดี พร้อมกับเหตุผลที่อยากได้มานะครับผม อย่างเช่นแบบอยากได้เพชรไปสุ่มชุดอะไรประมาณนี้นะ อยากได้ เอ่อ เพชรไปสุ่มหนวด หนวดอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปสุ่มกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ กิจกรรมที่มีอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับทุกคน ผมก็จะมาสุ่มแจกนะทุกคน ก็ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแจกกันสดๆเลยนะ สุ่มได้คนไหนผมก็จะแจกคนนั้นนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้เนี่ย ของพวกนี้ทุกคนเนี่ยนะ ก็สามารถ เอ่อ คอมเมนต์มาได้เลยว่าทุกคนอยากได้อะไรนะครับ ผมก็จะมาแจกให้นะทุกคนประมาณนี้ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็การกลับมานะ เดี๋ยวผมจะมาทำอัดคลิปว่าจะอัดคลิปไฮไลท์ลงนะครับทุกคน แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ทำได้แค่ยืนแอคยืนเต้นไปก่อนนะครับทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะครับ สามอย่างนะ สามอย่าง